สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนู
สวัสดีค่ะ
Crispy Rice กันนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้คือ
มัชเมลโล่ค่ะ
และ
Rice Rice Crispy ค่ะ
Rice Crispy และ
น้ำผึ้งค่ะ
อ่าอันนี้นะคะเราจะต้องใช้ความร้อนหน่อยนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องละลายมัชเมลโล่ให้เสร็จก่อนที่จะให้เด็กช่วยเท Crispy Rice ลงไปนะคะ ในขณะที่เรากำลังละลายเนี่ย เราจะให้ลูกฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กจากมัชเมลโล่เดี๋ยวคิมี่จะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าเล่นยังไง เอาหนึ่งอันจากในถุงนี้ให้น้องนะ แล้วคุณแม่ก็ทำการเอามัชเมลโล่ใส่ไปในกระทะนะคะนะ แล้วเดี๋ยวในขณะที่ kruboa ละลายมัชเมลโล่บนเตา ก็จะให้ดูคิมี่เล่นมัชเมลโล่ไปด้วย ก็จะได้เห็นว่าน้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กยังไงนะคะนะเดี๋ยวดูนะนี่เอามาตั้งเตานะคะมัชเมลโล่มาละลายบนเตานะ แล้วก็ดูนะคิมี่เขาจะเล่นมัชเมลโล่
นี่นะคะเราจะดึงมันนะคะ ดึงดึงดึงไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ
มือเปื้อนเดี๋ยวเราไปล้างมือกันนะ ยีไปเรื่อยๆจนไม่เหลือก้อนติดเป็นก้อนเยิ้มๆอย่างนี้นะคะ
เว้ย
แล้วเราก็กินได้เลยค่ะ
เอาให้มันยืดยืดได้ไหมคะ
ต้องยืดอีก
อืมเอายืดยืดเลยใช่ไหม
ยืดยืดจะอร่อย
ในขณะที่เราละลายมัชเมลโล่อยู่ในกระทะนะคะ หรือหม้อนะ
กินได้เล
เราจะใส่
ย
เราจะใส่น้ำผึ้งนะ ลงไปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องใส่มากนะ บางคนมือหนักมากแล้วก็เอาไปทำเองก็จะเกิดอาการหวานเหลือเกินนะคะ นี่นะคะมันก็จะเริ่มละลายแล้วนะ ความร้อน มันทำให้
น้ำผึ้งทำได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำผึ้งผสมมะนาวค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะทำให้คิมมี่กินใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นะ เห็นไหมคะ มันเริ่มละลายแล้วเนาะ เราจะต้องรอจนมันละลายเลยนะคะ ในขณะที่เรารอเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์อื่นอีกนะ ก็จะมี
ขอชิม Crispy Rice
Sprinkle อ่าได้ค่ะ ชิมเลย เดี๋ยวจะให้คิมมี่ช่วยเท ใส่ลงไปในหม้อ
ก็ ถ้ากินกับน้ำผึ้ง Crispy Rice เลยนะ จะอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูเนาะว่า อันหนึ่งที่ทำเตรียมมาให้ดูแล้วมันจะมีสภาพแบบไหน นี่ นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใส่อะไรลงไปก็ได้ อันนี้ของ kruboa เนี่ยมีช็อกโกแลตอยู่ข้างใต้ นะ เดี๋ยวเรามาดูนี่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  <gasps> น่ากินมาก
โอ้ ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย
ใช่ แล้วเราก็จะมาตัดนะ เป็นชิ้นๆนะ แล้วก็ใส่กล่องก็จะน่ากินมากนะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้คิมมี่เขาน่าจะเป็นโรย sprinkle ลงไป นะ เรามาดูก่อนสิ ละลายถึงณจุดไหนแล้ว คุณแม่ต้องคนนะ เพราะว่า มันก็เดี๋ยวมันจะไหม้ข้างล่างนะคะ
ทำกับคุณแม่หรือคุณพ่อก็ได้นะคะ
ใช่ แล้วเราแตะเตาได้ไหมคะ
ไม่ได้
อืม
โอ้อันนี้ดูน่ากินกว่า
นี่
นะ โหเวลามันละลายมันดูน่ากินมากเลยค่ะแม่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคิมมี่ช่วยแม่ เท
ค่ะ
Rice Krispie ลงไป <coughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะ เอาไว้ตรงนั้นล่ะลูก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำตรงโต๊ะนู้น เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยแค่ละลายลงไปแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะใส่สตรอเบอรี่แห้งก็ได้
โอ้
หรือว่าจะใส่ลูกเกดก็ได้นะคะหรือว่า
เราชอบสตรอเบอรี่แห้งค่ะหมอมี
เราจะใส่แม้กระทั่ง
ช็อกโกแลตก็ได้
ไมโล ลงไป
ช็อกโกแลตก็ยังได้นะคะ
<coughs> ถูกต้อง อันนี้เราจะใส่ พวกธัญพืชต่างๆลงไปเนาะ เพื่อที่จะผู้ใหญ่บางคนเขาจะชอบ
พ่อ พ่อ เครื่อง
เดี๋ยวเราจะรออีกนิดนึงก็จะได้แล้วนะคะ คือครีมมี่เขาโตแล้ว เดี๋ยวจะให้เริ่มคนช่วยคนหน่อย ได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
มา มาช่วยแม่คนหน่อยมา นะคะ <coughs> อ่ะให้คิมมี่จับจับหม้อแล้วก็จับคนลงไปให้ถึงข้างล่างเลยนะ
นะคะ เราค่อยๆคนไปอ่ะ เนี่ยมันละลายเยอะมากเลยเห็นไหมคะ โอ้ยเต็มสุดเลย
คนตลอดเลยลูก จะใส่ลูกเกดลงไปด้วย พี่มี่ชอบลูกเกดไหมลูก
ชอบมาก พอกินขนมปังลูกเกดไม่กินขนมปังกินแต่ลูกเกดอ่ะ
เออ อ่ะ ไป เดี๋ยวคุณแม่ยกให้ ลูกไปยก เอาเก้าอี้หนูไป นี่นะคะ เราจะให้คิมมี่ถือนี้ก่อน เราจะใส่อัลมอนด์ลงไปด้วยนะ เพราะว่าคุณยายชอบ
โอ้เอาไปให้คุณยายด้วยเหรอคะโอเคยังไงหนูก็กินได้ใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณยายอยากได้อัลมอนด์เราก็ใส่อัลมอนด์ลงไปให้คุณยายด้วยนะคะ
ยาหมดนะ
นี่เราก็คนเนาะ
ให้ขอคนได้ไหมคะ
อ่ะ ให้ลูกใส่เลยค่ะ เดี๋ยวมันจะแน่นละ อ่ะ ใส่เลยค่ะ
แม่คนไหวไหมคะ
เอาเร็วๆเลยลูก เพราะว่าไม่งั้นพอมันละลาย เออ มันไม่ละลายแล้ว มันก็จะหนืดมาก อ่ะ หนูไปทิ้งขยะค่ะ
หล่นแล้ว
ช่วงตรงนี้ก็คงต้องเป็น
เราจะเก็บของ
หน้าที่คุณแม่นะ เป็นคนคนนะคะ อย่างถ้าเราทำเองทานเองอ่ะ เราก็หนักเครื่องหน่อยได้ นี่ อาจจะใส่อัลมอนด์เข้าไปอีกได้นะคะ
เอาเยอะๆยาย
ยายชอบใช่ไหม
ยาย น่าจะชอบนะ ยายชอบแบบมันมาก มาสปริงเกิลนิดนึง
เดี๋ยวเราจะโรยสปริงเกิลตอนที่เราเอาใส่ถาดนะ เราก็จะเอาถาดนะคะ แล้วก็ใส่กระดาษไขไว้ข้างล่าง แนะนำนิดนึง กระดาษไขที่อยากให้ซื้อใช้คือยี่ห้อนี้ Bakewell นะ มันจะไม่ติดนะคะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยจะติดนะ
ถ้ามันชื่อ Bakewell
ให้คิมมี่ช่วยจับหน่อยได้ไหมคะ
มันก็จะต้อง ทำทำดีเพราะอะไรรู้ไหมคะ Bakewell นี่หมายความว่า
คิมมี่ไม่ต้องให้มันตึงอยู่
ทำไม
แค่จับไว้เออ นี่นะคะ เราก็จะเท เทใส่ในนี้
ดูเลยค่ะ
นะ แล้วก็พยายามขูดให้หมด
นะ
เอาอันนี้ขูดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ใช้อันนั้นเป็นตัวกด อร่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
นะ คุณแม่ก็ให้น้องช่วยกดนะคะ
อาจจะหาอีกอันมา
กดคนละอัน อ่า หาอีกอันหนึ่ง
ทำ
ให้น้องกดอันหนึ่ง แล้วก็หนูกดฝั่งหนูสิคะ ถ้าหนูมากดฝั่งแม่มันก็ข้ามกันใช่ไหม
ก็เห็นแม่มากดฝั่งหนู
นะ ก็หนูมากดแม่ไปกดฝั่งหนูได้ เพราะว่ามันไม่ข้ามกันไง หนูมากดฝั่งแม่เดี๋ยวหนูก็จะเลอะ นะคะ นี่เราก็จะช่วยลูกเขี่ยออก ก็ให้เขากดนะ เพื่อความสนุกสนานเด็กๆจะชอบนะ เลอะนิดเลอะหน่อยก็ช่างมัน คือมันเละแน่นอนอะนะคะ ทำอะไรกับเด็กอะ
โอ้ย
สังเกตไหมคะ เวลาเวลา kruboa ให้ให้คิมมี่ช่วยทำอะไรเนี่ย เราจะไม่ปล่อยเขาอยู่ว่างๆ หานู่นหานี่ให้ทำ เพราะว่าคือแค่กดเงี้ย คือเขาก็ เขาก็จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะคะ ตามธรรมชาติของเด็ก เขาก็จะวิ่ง อ่ะ เดี๋ยวพอคราวนี้นะคะ พอเราได้ระดับหนึ่ง ได้ที่ระดับหนึ่ง มันยังออกไม่หมดเนอะเหนียวมาก
อยากชิมจังเลยมันเหนียวอะ
คือ อ่ะชิม
มันดูน่ากินมากเลย
อ่ะชิมแล้วบอกแม่สิ บอกคุณผู้ชมนี่ว่าเป็นไง เสร็จแล้วห้ามมากดนะ ไปล้างมือก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวไม่มีใครกินต่อ
อร่อยเหนียวเหนียว
อ่ะไปล้างมือแล้วจะได้มาโรยสปริงเกิลให้แม่ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆเอาออก เสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห เหนียวมาก เราต้องใช้อย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ปิด แล้วกดเลย มา ลูก ช่วยแม่กด
อู้
เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะได้ออกแรงออกอะไรเนี่ย เขาก็จะชอบ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
นะคะ คือเราพยายามทำอะไรเนี่ย คือจะบอกว่าแรกๆเนี่ย คิมมี่เขาก็ไม่ได้ทำได้เยอะอะไรขนาดนี้ มันก็ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อุ่นๆไหม
อือฮึอุ่น
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้คิมมี่โรยสปริงเกิลลงไปหน่อย อ่ะจำได้ไหม เราจะหยิบสามมือ สามนิ้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่สามมือ มี มีอยู่แค่สองมือ อ่ะ เราจะให้น้องโรยลงไป
มันตลกอ่ะ
มันจะเริ่มติดแล้วนะ อ่ะ <coughs> โรยลงไปเลยค่ะ อืม โรยลงใจให้ทั่วๆ อ่า อย่างงี้นะคะ อาจจะโรยได้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะ เด็กๆก็แค่ให้เขาสนุกสนานกับการโรย
ถ้า ถ้า ถ้าเราใส่ตรงกลางเวลาเปิดออกมามันอาจจะเป็นทางก็ได้
อื
เหมือนเป็น
ม
หิมะตกลงบน
โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะคิมมี่นะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นวันนี้ต้องแค่นี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องทำไงคะ สวัสดีค่ะ